ถืออยู่นานแค่ไหนแล้ว
ถืออยู
มีคน่ขอซื้อไหม
มีคนสั่งขอให้ทำให้
ทำไหม
ไม่ทำเหตุผลที่ไม่อยากทำให้ เพราะว่า บอยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไอเดียของบอยเอง
อืม
คือมันเป็นกระเป๋าที่เราไปได้แรงบันดาลใจมาจากของคนนั้น
อืม
แล้วเราซื้อไม่ไหวเราถึงมาทำเอง ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนบอกว่าทำให้หน่อยสิบอยก็จะเคยมีครั้งหนึ่งคือบอยไปทานข้าว แล้วโต๊ะข้างๆกับบอยเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เข้ามาบอก I love your bag บอยบอกว่าฉันทำเอง เขาก็บอกว่า
อืม
ทำให้ฉันหน่อยสิ ฉันขอสั่งได้ไหมเออขอเปลี่ยนเป็น my husband is out of town อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วบอยก็เลยบอกว่าเออขอพูดตรงๆเลยอะไรเงี้ยว่าบอยไม่ได้ คือไอเดียเนี้ยมันไม่ใช่ไอเดียฉัน
อือฮึ
ฉันไปเอาของเขามาอีกทีนึง
อืม
บอยก็บอกเขาไป คือมันอึดอัดมาหลายรอบละ คนมาถามเราตลอดเราก็
เขาคงคิดว่าเราทำเองอือฮะ
มันเก็บกดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าเราหยิ่งอะไรอย่างงี้ เราก็เลยบอกว่าอธิบายให้เขาฟังอะค่ะว่าไม่อยากทำให้เพราะมันไม่ใช่ไอเดียของฉัน
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขาก็พูดบอกว่า เอ้ย everyone inspired by everyone นะ everyone is inspired by everyone แล้วก็
อือฮึ
ก็เก็บมาคิด
เริ่มมีจุดเริ่มต้นมาทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าต้องเดินทางกลับเมืองไทยในช่วงนั้นทำไมถึงกลับเมืองไทย
จริงๆตอนนั้นทำแล้วทำตัวอย่างยังไม่ได้ออกมาเป็น
เริ่ม
แบรนด์
ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่ได้ออกขาย
ยังไม่ออกขายรู้สึกไม่ชอบทำเสร็จละบอยบอก
ยังไม่มีใครเห็น
บอยก็บอก
คุณบอยไม่ชอบเอง
ไม่ชอบบอยถามเจสเจสก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่บอยบอกว่าแต่ฉันไม่มั่นใจเลยนะฉันว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉัน
อือฮึ
เหมือนไม่ใช่ภาพที่เราวาดเอาไว้ในหัวว่ามัน
อือฮึเป็น
ไม่ใช่กระเป๋าที่เราอยากถืออะค่ะ
อือฮึ ก็เลยเป็นจุดแค่เริ่มทำแต่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก
ใช่ แล้วก็ทำใบที่สองกำลังทำใบที่สองตัวอย่างใบที่สองแล้วก็ได้รับก็คือมีเพื่อนเราทำงานอยู่ที่ลากาเซ่
ค่ะ
เพื่อนมหาลัยในกลุ่มเขาเคยทำอยู่ลากาเซ่สองคน
ค่ะ อือฮึ
แล้วเขาก็ คงจะบอกเรื่องเราว่าเราทำกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะกับเจ้านายตอนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้กลับมาดูมาช่วยทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ตอนนั้นบอยบอกไม่ปฏิเสธไม่ค่ะยังไม่อยากกลับบอยกำลังทำของบอยอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วพออีกเดือนนึงผ่านไปเขาก็อีเมลมาบอกว่า เออเนี่ยเขาหาคนมาทำไม่ได้นะบอยแบบยังคิดว่าบอยแบบ
อือฮึ
บอยเปลี่ยนใจไหม เพราะถ้าบอยไม่กลับเขาอาจจะแบบเลิกทำละ
เพราะว่าลากาเซ่เองก็เป็นแบรนด์ที่
แบรนด์
ค่อนข้างจะอายุยาวเหมือนกันนะ
ปีหน้าเนี่ยค่ะจะครบ30 ปีแล้วค่ะเป็นแบรนด์เครื่องหนังแบบว่าเก่าแก่ที่สุด
อืม ก็เลยตัดสินใจกลับมาไหมคะ
ก็เลยปรึกษากับเพื่อนๆที่นั่นอะไรเงี้ยหลายคน แล้วก็เจสซี่เขาก็ support เขาบอกว่าถ้าบอยอยากกลับ เขาก็สนับสนุน แล้วก็ถ้าคิดว่าอาชีพนี้มันจะเป็นสิ่งที่บอยอยากทำตลอดชีวิตเป็นอาชีพของบอยที่แท้จริง
อือฮึ
บอยก็น่าจะกลับนะมันเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ตัดสินใจแล้วก็กลับเลยเขามาคุยกับบอยรู้สึกจะเป็นเดือนเมษาอะไรเงี้ย
ค่ะ
พฤษภาวันที่9แล้วก็กลับเลย
กลับมาทำอะไรที่ลากาเซ่
กลับมา ทำดีไซน์ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แล้วคุณบอยก็ยังทำอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันทุกวันนี้ทำหน้าที่อะไรคะ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ทำ Head of Design แล้วก็เป็นเหมือนกับกึ่งกึ่ง Creative Director อะค่ะ
แล้วแบรนด์ของเราล่ะคะ
บอยก็เริ่มพร้อมๆกับกลับมาเมืองไทย
กับการกลับมาเมืองไทย
บอยก็เริ่มก็สเก็ตรูปสเก็ตกระเป๋าอะค่ะ กลับมาตอนนั้นมันก็เริ่มเหมือนแบบ
ค่ะ
มันจะยังไงนะทำค้างเอาไว้ใช่ไหมคะ อยากทำให้มันสำเร็จบอยก็เริ่มแบบเก็บงานที่เรา
อือฮึ
draw ไว้เจสซี่เขาก็ทำทางนั้นทำตัวอย่างใบที่2ที่มันค้างอยู่
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่บอยรู้จักเขาก็พาไป แนะนำกับพี่ฟอร์ด
อือฮึ
พี่ฟอร์ดที่เป็นบกหนังสือ Elle
ค่ะ
เข้าไปสวัสดีเจอกันครั้งแรกบอยก็บอกว่าไปทำลากาเซ่ค่ะ ผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะพี่ฟอร์ดโทรมาบอกว่าอยากจะให้เข้ามาคุยกับพี่ไข่
ค่ะ
คุณสมชายพี่ไข่
อือฮึ
บอยก็ พี่ไข่จะทำแฟชั่นโชว์นะ ให้บอยเข้ามา ดูเรื่องกระเป๋าเอาแบบกระเป๋าหน่อยบอยก็
อือฮึ
มือเปียกเลยค่ะ แบบเหงื่อแตกแบบตอนนั้นเพิ่งเริ่มลากาเซ่ด้วยค่ะ
<laughs> ไม่คิดว่าเราจะได้ทำงาน
ไม่คิดก็คือ
กับดีไซเนอร์ดังของเมืองไทย
ไม่คิดก็ไปหาเขาที่ร้านพี่ไข่เนี่ยค่ะพี่ฟอร์ดอยู่ที่นั่น
อือฮึอือฮึ
เขาก็บอกโอเค คือเขาเหมือนไม่ได้คิดว่าเราจะเข้ามาคุยกับเราเพื่อจะดูตัว คืออ่ะนี่คือคอลเลคชันเป็นแบบนี้นะ material แบบนี้นะ ไปออกแบบมาเลย
ค่ะ
ทำขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้ในงานแฟชั่นโชว์นั้น
อือฮึ
ตอนงานมันก็ไปอยู่ข้างหลังเวทีด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอตอนจะเดินไปออกมายืนข้างหน้าข้างๆเดินดูอะค่ะ
ดูผลงานตัวเอง
แล้ว หนูตื่นเต้นมากตื่นตื่นใจเต้น
อือฮึ
พอเขาเดินจบปุ๊บ เราเดินเข้าไปข้างหลังเวที คนวิ่งเข้ามาขอซื้อกระเป๋า รุ่นตอนนั้นทำอยู่5ใบที่เป็นแบบทรงนั้นนะคะ 5ใบ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ขายหมด
อือฮึ
หลังเวทีเลย พี่ไข่เขาก็เลยขอแบบให้บอยทำให้เขาเพื่อจะขายในช็อป
อือฮึ
ก็ทำให้เขา
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำกระเป๋าของเราไหมคะ
ใช่บอยก็บอกเจสซี่เลยว่าเจสฉันเอาแบบที่ฉันวาดอะแล้วทำกระเป๋าเนี้ยในแฟชั่นโชว์ให้กับแบรนด์หนึ่งที่เมืองไทย
อือฮึ
แล้วฉันว่าเราบอยบอกเขาว่า I think we got the first boy
อือฮึอือฮึ
ให้เขาบินมา
เจสซี่มาเลยไหมคะ
เจสซี่ก็มาเลยค่ะ
แล้วมันไปลงสื่อต่างประเทศได้ยังไง
ก็มาทำตัวอย่างแล้วก็มาออกแบบใหม่ ออกแบบคือปรับแบบ
ค่ะ อือฮึ
ให้มันเป็นบอย ก็เจสซี่ก็มาทำใส่ซิปปรับให้มันใช้งาน practical มากขึ้น เราออกแบบนี่แค่ความสวยงาม เจสซี่เขาจะออกแบบ
ค่ะ ให้มันใช้งานได้จริง
การใช้งานได้จริงใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็ทำแบบเสร็จเจสซี่ก็ถือกลับไปนิวยอร์กค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็รู้จักกับบกหนังสือคือคุณซิซิเลียดีนเป็นบก หนังสือ V Magazine Visionnaire เป็นหนึ่งใน founder ของหนังสือเนี่ย
อือฮึ
เขาก็อยู่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในวงการแฟชั่นมานาน
ค่ะ
เจสซี่ให้เขาดูเสร็จเขาก็ชอบมาก เขาก็เลย ติดต่อห้างในนิวยอร์กคือ Barney's นิวยอร์กหนังสือนิวยอร์กนิวยอร์กไทมส์
อือฮึ
และห้างกอเลตที่ปารีสฝรั่งเศส
อือฮึ
ณวันนั้นบอยไม่ได้รู้สึกอะไร ว่าเขาก็ช่วยเราแบบเหมือนกับ
อือฮึ
ช่วย connect เราให้กับห้างและหนังสือพิมพ์
อือฮึ
แต่ณวันนี้บอยมานั่งคิดย้อนกลับไป ถ้าเขาไม่ชอบเขาไม่เข้ามาเอาชื่อเขา
อือฮึ
มาให้ connection กับเราอะค่ะ
ค่ะ
คือคนทุกคนเขาก็ค่อนข้างจะห่วงเขาเรียกว่า reputation ของตัวเอง
อืม
ถ้าแนะนำอะไรให้ใครไปแล้วถ้าเกิด
มันไม่ดีจริงมันไม่สวยจริงอะไรเงี้ยเขาก็จะเสียอืม
มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่เขาชอบเขาชอบมากเจสซี่บอก แล้วก็เราได้รับการติดต่อจากหนังสือพิมพ์ New York Times หลังจากนั้นนะคะแล้วก็แต่ห้างที่ติดต่อมาอันแรกคือ
ค่ะ
Colette ที่ปารีส
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็ไม่รู้จัก ว่ามันคือร้านอะไร ตอนนั้นบอยยังไม่เคยไป
อือฮึ
เจสซี่เขาก็ติดต่อเจสซี่มาเจสซี่ก็ใส่ถุงกระเป๋าใหญ่ๆ duffel ใบใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่กระเป๋าไปนั้นปั่นจักรยานไปเจอ
ค่ะ
buyer ที่โรงแรมที่เขาพัก เจสซี่ก็ไปถึงเจสซี่เล่าให้บอยฟังว่าเปิดซิปออกมาหยิบกระเป๋าขึ้นมาบนโต๊ะเงี้ยปุ๊บ
อือฮึ
เขาจดออเดอร์เลยค่ะตึ๊ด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 ออเดอร์เลย
อ้าว จริงเหรอ
ใช่ 12 ใบ
ถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ของสื่อด้วยของ buyer ด้วยการที่เห็นแล้วซื้อง่ายแบบเนี้ยมันเป็นไปได้เปอร์เซ็นต์ของความเป็นไปได้มีแค่ไหน
ณตอนนี้ถ้าที่บอยทำงานมาบอยคิดว่า
ลงทั้งสื่อด้วยนะ ค่ะค่ะ
มันน้อยมากอาจจะ1%มันน้อยมาก เพราะว่า เดี๋ยวนี้แบรนด์
หนึ่งในพันหนึ่งในหมื่น
เอาหนึ่งในหมื่นละกันค่ะนะคะ
เนาะในวันนั้น buyer สั่งมาทั้งหมดกี่ใบ
12 ใบ
พอไปวางขายแล้วเป็นไงบ้าง
บอยไม่เคยไปเห็นเพราะไม่ได้มีโอกาสได้ไปที่นั่น
อือฮึ
ตอนหลังมารู้ว่าโหร้านนี้มันดังมากจริงๆไม่เคยมีใครได้ขายที่นั่น คนไทยอะนะคะ
เหรอ
มันเป็นร้านกำเนิดเทรนด์ให้กับแฟชั่นนะคะแฟชั่นและ
อือฮึ
art พอร้านนี้วางขาย คนอื่น buyer อื่นเขาก็จะมาดูว่า season นี้ ร้านนี้ present แบรนด์อะไรบ้างใช่ค่ะ
เขาเลือกอะไรอือฮึอือฮึเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ต้องบอกว่าเป็นการร่วมงานกันถึง2หัวสมองคุณผู้ชมค่ะ1คือคุณบอยเอง2คือคุณเจสซี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเจ้าตัวเองทั้งสองคนเองตั้งตัวไม่ทันแต่ด้วยความที่ตั้งตัวไม่ทันนี่แหละค่ะมันเกิดมาในระยะหนึ่งเนี่ยพอไปถึงอีกจุดจุดหนึ่งเนี่ยตัวเองเริ่มแบบจับทิศทางไม่ถูกเอ๊ะเอายังไงหรือเราจะเลิกดี ถึงขั้นเลิกเลยทีเดียวแต่ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
Inspire by สุริวิภา
หากคุณเป็นลูกบ้านเวลามาช้อปปิ้งที่สยามพารากอนก็สามารถแวะมาพักผ่อนได้ที่ลาวน์ค่ะ สถานที่ตกแต่งสวยงามอยู่ใจกลางเมืองทำให้เดินทางสะดวกสบายค่ะ หนิงจึงใช้เป็นสถานที่นัดพบ หรือว่าให้ลูกมานั่งพักนะคะ เพราะว่ามีมุมพักผ่อน พร้อมกันนี้ก็ยังมีมุมบริการต่างๆ ที่ครอบคลุมและตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์และความต้องการค่ะ มาที่นี่ทุกครั้งหนิงก็ได้เติมเต็มไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต และยังได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ มากมายจาก collectible items ค่ะ มาที่นี่แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงสุนทรียภาพแห่งการใช้ชีวิตค่ะ หากคุณผู้ชมเป็นลูกบ้านอย่าลืมแวะมาเติมเต็มชีวิตที่นี่กันนะคะ
สนับสนุนโดยแสนสิริ Life Comes Home
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งของระยะการเดินทางมาถึงจุดนี้เนี่ยมันทำให้คุณบอยถึงกับท้อแล้วก็จะเลิกทำแบรนด์นี้ไปเลยมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะคนเวลาเห็นว่า Made in Thailand เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออ Made in Thailand แปลว่า mass ถูก
อือฮึ
คุณภาพไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราก็พิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ที่เราผลิตที่นั่นเพราะเราเป็นบอยเป็นคนไทย
อือฮึ
บอยบ้านอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่มากกว่าที่อื่นในโลก
อือฮึ